มีแหวนอะไรหรือเปล่าแหวนอะไรหรือเปล่า มีแหวนอะไรหรือเปล่า ลงมาหน่อยครับลงมาเลยครับ ลงคนเดียว ลงคนเดียว
ลงคนเดียว
ลงคนเดียว
อ๋อค่ะ
แล้ว
ไม่ได้นะ
เอา
กล้องผมเนี่ยพี่กล้องผม
Bioactive Plus ต้องบอกว่ามี มีมั่นกับสิ่งนี้มาแบบ สองปีกว่า แล้วก็อยู่ในวงการอาหารเสริมมาประมาณ ยี่สิบ ปีโปรเจกต์นี้มันเป็นโปรเจกต์แบบ passion global อะค่ะมันอยากให้ มันอยากให้แบรนด์นี้มันไปถึงระดับโลกได้จริงๆอเมริกาญี่ปุ่นจีนทั่วโลกอะเรียกว่า รู้จัก Bioactive Plus ซึ่งเรียกว่าการที่จะเอาแบรนด์ระดับโลกไปสู่ใน global market ถ้า top of mind ของ นะเราเป็นได้ในนอกจากนิวซีแลนด์ออสเตรเลียใช่ปะมันเป็นสิ่งที่เมย์ต้องไป bring over สิ่งเนี้ยมาจากมาจากนิวซีแลนด์แล้วก็ rebranding จากสี่สิบปีที่มันเกิดขึ้นใน นิวซีแลนด์ market ค่ะแล้วก็มา rebranding ใหม่ แต่ปรากฏว่าสามเดือนเนาะมัน แล้วอ่ะ คอนเซปต์ drop and drink ทำให้ครองใจทุกคนด้วย quality of the king จริง ๆ แล้วก็เกิด สี่ร้อยห้าสิบ ล้านในระยะเวลาไม่ถึง สาม เดือน เรากลายเป็น number one ของ TikTok เรากลายเป็น sold out ได้อย่างสุดๆ เป็นการ invest เงินมหาศาลที่อยู่กับโปรเจกต์ ถามว่าขายดีขนาดนี้อย่าเพิ่งพูดถึงเรื่องของ return นะ มันยังไม่มีกำไรหรอกเพราะว่ามันลงทุนมหาศาลเหมือนกัน แต่ว่าเมย์อยากให้แบรนด์นี้มันเป็นแบรนด์ที่แบบคนไทยภูมิใจไปด้วยกันว่าสุดท้ายเฮ้ยมันฝีมือคนไทยนะ การได้ collab กับนิวซีแลนด์เนี่ยมันเป็นฝีมือคนไทยที่ทำอะไรเงี้ยเมย์เองทีมงานเองจีเองก็คือแบบ เวลานอนคนอื่นคือเวลาทำงานของพวกเราอะเรานอนกันแบบ ไม่ได้นอนนอนสองสามชั่วโมงกับการทำงานไม่ใช่ถ่ายหนังนะแต่แบบมันทำงานกันหนักมาก แล้วก็พอมันถึงจุดเนี้ย ส่วนตัวก็คือดีใจแล้วก็ภูมิใจมากกับสิ่งที่เกิดขึ้นเมย์ใช้คำว่ามันคือปรากฏการณ์มันคือ มันคือสิ่งใหม่อะการปรับเปลี่ยนผู้บริโภคสมัยก่อนเราบอกว่า TikTok ต้องขายสองสองร้อยเก้าสิบบาทถูกปะมันถึงจะขายได้
อ่า
แต่ Bioactive อะเป็นการเปลี่ยนพฤติกรรมจริง ๆ ว่าของดีคุ้มค่า quality อะ คือถ้าเห็นผลมันไม่แพง แต่ถ้าวันนี้คุณ
อ่า
spend ห้าสิบบาท ร้อยหนึ่งหรือแม้กระทั่งเก้าบาทอ่ะกินไปไม่เห็นผลกินไปเท่ากับวิญญาณสารเมย์ว่าสุดท้ายสิ่งนั้นมันก็คือแพงสุดแล้วอ่ะ
อ่า
อันนี้ก็รู้สึกว่ามันเป็นก้าวใหญ่ของชีวิตมันเป็นโปรเจกต์ passion จริงๆอยากให้สิ่งนี้มันเปลี่ยนแปลงแล้วยกระดับอุตสาหกรรมจริงๆไม่ทำสิ่งนี้มานานแล้วก็วันนี้รู้สึกว่าเออมันมันเกิดปรากฏการณ์หลายลูกเลยอ่ะมันเกิด paradigm shift behavior ของของของวงการอ่ะ
อืม อ่า
มันตั้งแต่ทำให้ทำให้แบบคน affiliate อ่ะแสนกว่าคนนะเยอะที่สุดแล้วอ่ะมีรายได้แบบเมย์จ่ายค่าคอมมิชชั่นให้กับ
อ่า
affiliate ในระยะเวลาสองเดือนค่ะสิบสี่ล้าน
อ๋อ
ค่าคอมมิชชั่นสิบสี่ล้านแปลว่าเรายกเศรษฐกิจไทยแล้วนะเรากระตุ้นเศรษฐกิจไทยร้ายขึ้นมาระดับหนึ่งก็ก็รู้สึกว่าดีใจแล้วว่า
อ่า
move up ต่อไปอ่ะอยากให้มันแบบ impact ระดับ global
ฟังแล้วอยากไปทำด้วยเลยตอนนี้
เออ
affiliate ดีมากพี่จริง
อ่าอ่ะแล้ว
ทำไมคุณเมย์ถึงตัดสินใจมาเปิดผลิตภัณฑ์ของตัวเองที่ก่อนหน้านี้เราเป็นคน
ใช่
รับผลิตเออ
อ่ะรับจ้างผลิต มือปืนรับจ้าง
เอาตรงๆนะ มันเหมือนจับพลัดจับผลู
อ่า
ไม่ได้ตั้งใจแต่ว่ามันไม่มีใครพูดได้ inner เท่าเราอ่ะเพราะเราทำสิ่งนี้มาอยู่แล้วจริงๆแล้วก็
อ่า
จังหวะนั้นก็มันมันมันตอนแรกก็กะว่าเป็นเบื้องหลังเหมือนเดิมแต่ว่า
อ่า
เมย์ว่ามันไม่มีใครถ่ายทอดได้ดีเท่าตัวเราแล้วเลยรู้สึกว่าถ้าเราทำเบื้องหน้าไม่ดีพอแล้วเราจะทำเบื้องหลังได้ดีพอได้ยังไงก็รู้สึกว่ามันเป็นต้นแบบของคนทำออกมาทำเบื้องหน้าบ้างอะไรเงี้ย
อ่า อืม
move up ครั้งเนี้ยก็เลยเป็น first move up ของตัวเองด้วยในการที่จะออกมา
อืม
outstanding แล้วพูดทุกอย่างคือเมย์ไม่เคยมีสคริปต์อะ
อ่า
เพราะทุกอย่างมันมาจาก inner มันมาจาก passion มันมาจากแบบที่เราทำในทุกๆวันแล้วมันก็
อ่า
move up มาอะไรเงี้ย
แล้วคนนี้มาได้ยังไงอะคะเห็นอะไรตัวเขาถึงแบบเออเพราะว่าเรานึกภาพเขามาทำมันอย่างเงี้ยไม่
ทำไมเอทำไมถึงมาเป็นหุ้นส่วนยังไงมีแฟนที่มา
เราตอบหรือให้เราตอบ
ออกเลย เออ
แต่ผมเล่าบ้างก็ได้อ่ะพี่แม่ตอบก็ได้ครับ
โอเคตอบให้ตอบให้ โอเค
ครับ
เอ่อมาได้ยังไงจริงๆจีอ่ะเขา เอาตรงๆก่อนคือไม่ไม่ไม่รู้ว่าเขาเป็นดาราตอนเจอกันครั้งแรกปีนึงที่แล้ว
แต่
ไม่รู้เลย
นะ
เขาหล่อ
จริงๆ
เขาดังมาก
มากนะพี่
คือต้องบอกว่าวันนั้นน่ะ
เขาหล่ออ่ะ
เราต่างคนต่างไม่รู้จักกันเพราะว่ามันยังไม่มีประเด็นทางสังคมอะไรเกิดขึ้น
ใช่ อันนี้ก็ไม่ได้มีรู้จักเมวาสนาเพราะว่ายังไม่เออ
เลยไม่มีแบบ ไม่มีอะไรเลยนะวันนั้นไม่มีเรื่องไม่มีราวอะไรเลยอย่างเงี้ยผมก็รู้สึกว่าผมเองอะอยากทำ
เออ เออ
แบบว่าคอลลาเจนอันหนึ่งที่ผมกินเองที่มันบอกว่ารวมจบในส่วนผสมที่ดีที่สุดแล้วก็ตอบโจทย์แบบว่า
เออ
struggle ของผมเองด้วยอะไรอย่างเงี้ยแก้ pain point ของตัวเองแล้วก็แต่ว่ามันหามันหาที่ที่ผลิตไม่ได้สักทีจนกระทั่งบอกว่ามีรุ่นพี่คนหนึ่งที่เป็นอาจารย์ ก็แนะนำว่าโอเค มาเจอกับพี่คนหนึ่งสิ่งที่เขาทำโรงงานเผื่อเขาจะพอให้คำแนะนำได้
อ๋อ
ก็เลยเป็นที่มาแล้วก็เอาสิ่งเนี้ยเอา pain point ของตัวเองกับส่วนผสมที่อยากใส่อะไรเงี้ยมานั่งคุยกับพี่เมย์พี่เมย์ก็เลย develop แล้วก็ช่วยกัน develop เป็นปีๆกว่าที่จะ
เออ
launch สิ่งนี้ออกมาได้ครับ
ปีปีหนึ่งอ่ะปีหนึ่งพอดีเลย
แสดงว่าอยู่มากันมาตั้งแต่ต้น
ใช่
อยู่กันมา
เลย process แรกเลยโอ
ใช่ ใช่
คืออยู่กันมาเป็น้ปีแล้ว
แต่เพิ่งมาเป็นข่าว
แล้วปรึกษากันมาเป็นป
อ่ะแป๊บนึง
เก่งมาก
ี
อยู่กันมาเป็น
จริงๆต่างคนต่างมีข้อมูลกันแล้วเวลาคุยกันมัน
คืออย่างนี้อย่างที่บอกอะว่าเมย์เองอะไม่ได้รู้จักจีในฐานะดารานักแสดงอะไร เลย เพราะว่าเป็นคนไม่ได้ดูเข้าโรงหนังเป็นคนไม่ได้ดูซีรีส์เลย
อ๋อ เอ้
รู้แต่ว่าเออเขามาอ๋อพอพอเขามาค่อยรู้ว่าเขาเป็นพระเอกโฟคิงคืออะไรก็ไม่รู้จักอนงก็ไม่เคยดูจากใจขอโทษนะคะ
ย
ไม่ได้ไม่ได้จริงไม่ไม่ไม่เคยดูจริงเพิ่งมาดูเรื่องแรกก็อนงเอ้ยไม่ใช่ดูแล้ว
ครับ
ดูดูโฟคิงเออ
เออ
คือคงจำเป็นต้องดูแล้วก็เลยต้องดูอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยแต่สิ่งที่เขามีในฐานะที่เราเห็นในอีกมิติหนึ่งคือ
เออ
เขาเป็นคนที่ดูแลสุขภาพมาก เป๊ะมากในเรื่องของการกินแล้วเขาพูดภาษาเดียวกับเราคือเรื่องของ clinical study เราก็ไม่รู้สึกว่าเออเขาน่าจะเป็นคนที่มี passion แล้วก็ศึกษาเรื่องนี้มานาน
อืม
คือเอาง่ายๆคุยกันรู้เรื่องคุยภาษาเดียวกันก็คือภาษา clinical study ภาษา anti ภาษา healthy สุขภาพอ่ะเขา get มันต่อไปต่อมากันได้
อืม
ก็เลยรู้สึกโอเคเขาเขาน่าจะทำงานกับเราได้ อันที่สองเลยเขามาด้วย passion ประมาณว่า พี่เมย์แบบสูตรเนี้ยมันที่สุดของโลกหรือยังเราสู้ทุกคนได้หรือยังเขา เขาเมย์ใช้คำว่าเขาตีกำแพงราคา ซึ่งมันคือ direction เรา คือถ้าเกิดว่ามาของถูกเป็นยานสารหน้าไม่ตรงปกอะมันไม่ใช่เมย์อยู่ละเมย์ก็จะไม่ทำพอเขามาแบบเนี้ยก็ก็เลยรู้สึกว่าเออมันใช่ พอมีโปรเจกต์นี้ซึ่งเมย์อะทำโปรเจกต์นี้มาก่อนละ ก็เลยบอกว่าเออเขาบอกว่าถ้าเขาทำเองอ่ะเขาก็ไม่ได้เก่งทุกเรื่อง ทีเนี้ยถ้าเกิดว่ามาทำด้วยกันแล้วมันเป็นโปรเจกต์ที่ใหญ่ขึ้นสเกลใหญ่ขึ้น เขาก็ยินดีแล้วเพราะฉะนั้นก็เลยมีมีมีกฎอยู่ข้อหนึ่งว่า ถ้ามาทำต้องถอดหัวของความเป็นดาราทิ้งนะ ต้องทำได้ทุกอย่างต้อง on ทุก process เพราะว่าเรามาในฐานะ partner คุณไม่ได้เป็นพรีเซนเตอร์ you I นะอะไรเงี้ย you ไม่ได้เป็นพรีเซนเตอร์ I เพราะดังนั้น ก็เลยก็เลยรู้สึกว่าเออทำงานด้วยกันได้
อย่างของ
อ๋อ
ตบตีกันเยอะ
แต่ละ อย่างของแต่ละคนที่สูตรไหนบ้างเพราะของคิมเบอร์รี่มาเป็นโกใช่ไหมครับ
อะไรนะคะ ใช่ค่ะจริงๆตอนนี้มีตัวแรกก็จะเป็น
แล้วของพี่เมย์
concentrated liquid collagen ซึ่งเป็นตัวดังตัวแรกตัวที่
อ่า อ่าฮะ
สอง ก็เป็นตัว Asta
อ่าฮะ
ของน้องคิมเนี่ยจะเป็นตัวโกที่จะเป็นต้านแก่ชะลอวัยเป็นลักษณะเออเขาเรียกอะไรนะ
โก
ต้านเซลล์อะไรนะ
เอ่อแก้เซลล์เสื่อม
เออแกเอาเราใช่ไหมเออ แค่ดอกมันดิ้ง
เอ่อ
<laughs> ลืม
เอ่อ one one drop stop aging ครับ
อ่า
อ่
ผม
one drop stop
า
แล้วอย่างของพี่จีได้ตรงตามใจไหมที่เราต้องการไป
aging ได้แค่ drop and drink
อ่า pain point เรา
ณวันที่ผมคุยกับพี่เมย์ตั้งแต่วันแรกที่ที่มาเจอกันก็คือ ไม่ได้คิดว่ามันจะสเกลใหญ่ขนาดนี้
ใช
ส่วนตัวแค่
อ๋อ
่
รู้สึกว่าคือผมเป็นคนทานวิตามินแบบหนักมากอยู่แล้วอะไรที่เขาว่าดีก็นั่งอ่านงานวิจัยแล้วก็สั่งมาลองหมดอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่ามันยังไม่เจอสิ่งที่ตอบโจทย์ตัวเองก็เลยอยากลองทำสิ่งที่ดีที่สุดในแบบที่ตัวเองเชื่อตาม clinical study อะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็แล้วก็พอได้มาทำกับพี่เมย์ก็ช่วยกัน develop จนกระทั่งมันตอบโจทย์ในทั้งพฤติกรรมภายนอกพฤติกรรมภายนอกเช่นเวลา
อืม
ผมว่าทุกคนน่าจะรู้ดีอยู่แล้วว่า สิ่งที่ทำลายผิวเราที่สุดอะสองสิ่งอย่างแรกคือ ยู วี แต่เวลาทุกคนออกแดดอะทุกคนจะเอามือบังผิวโดยอัตโนมัติอันนี้แน่นอน
อ่า อ่า
แต่ว่าอย่างที่สองคือน้ำตาล แต่ว่าเราอะไม่สามารถหยุดน้ำตาลได้อะแล้วมันเป็นเรื่องยากมากๆที่โอเค พูดง่ายๆว่าพี่แค่หยุดน้ำตาลหนึ่งอาทิตย์อะผิวพี่ดีขึ้นแล้วอะแต่จะมีมนุษย์คนไหนที่บอกว่าจิตใจแข็งแกร่งที่หยุดน้ำตาลได้อะไรเงี้ย
หยุดได้ตลอด
ผมก็เลยรู้สึกว่ามันคงจะดีมากๆนะ ถ้าเกิดว่ามันมีขนมหวานหรืออะไรที่มันสดชื่น ยิ่งกินแล้วไม่อ้วน แต่ขณะเดียวกันผิวดีขึ้นเหมือนเรากินขนม แล้วผิวดีขึ้นเรื่อยๆอะไรเงี้ยมันจะมีไหมอะไรเงี้ยก็เลย develop สิ่งนี้ร่วมกันกับพี่เมย์แล้วก็แตกออกมา
ใช่ ก็เป็น no sugar ทุกตัวคือ no sugar added
ใช่ครับ
แล้วแคลต่ำมาก สามสิบแคล
ใช่
ยี่สิบห้า แคล อะไรเงี้ย ยี่สิบ แคล
และที่สำคัญมีสารอาหารที่ดีที่สุดของผิวของโลกและของผิวในแต่ละตัวเท่าที่จะดีได้แล้วจริงๆอะไรเงี้ย
ของโลก
อ่าอย่างเมื่อกี้พี่เมย์พูดบนเวทีว่าแผนการตลาดปีหน้าจะไป global แล้วก็ห้าพันล้าน
ใช่ ใช่ค่ะ
อ่ะเป็นยังไงบ้างกับ
คือต้องบอกว่าอันเนี้ยแค่ประเทศไทยเราทำสามเดือนอย่างตัวตัวเลขคือต่อเนื่อง เพราะฉะนั้นการจะ expand ไป ห้าพัน เนี่ยเมย์ว่ามันมีความเป็นไปได้สูง เพราะว่าตลาดอเมริกาใหญ่มาก ใหญ่กว่าเราประมาณ สิบ เท่า ซึ่งตอนนี้เรา checkpoint ที่อเมริกาแล้วนะคะ เพราะว่าเดือนหน้านะก็คาดว่าเราน่าจะได้ขายตั้งแต่ Amazon แล้วก็เตรียมเขาเข้า Walmart ยู เอส ก็เดี๋ยวเตรียมไปที่นู่นอะไรเงี้ยตัวจีเองเขาก็ลงทุนด้วยกัน หมายถึงว่าเขาก็ไม่ใช่แค่partner แบบเขาก็เอาเงินเข้ามาลงทุนด้วยเหมือนกันคือก็ร่วมกันลงทุนอะไรเงี้ยแล้วแต่ว่าสเกลมันอาจจะเดิมสเกลมันอยู่เท่าเนี้ย
อ๋อ
มันกลายเป็นขยายสเกลไปเยอะมาก
อ่า
มันมัน expand ไปหลาย ๆ ประเทศตอนนี้
อืมตอนนี้ถามว่า return อีกนานนะคะ เพราะว่ากว่าจะกว่าจะคืนทุนก็น่าจะอีกนาน แต่ว่ารู้สึกว่าสเกลมันก็ใหญ่ขึ้น แล้วก็มีโอกาสที่จะเติบโตใน global market เพราะทุกคน global ชอบ product เรามาก
แสดงว่าราคาก็คือจับต้องได้
อ๋อ
ราคามันจับต้องได้มันคุ้มค่าเพราะผลลัพธ์มันดีเจ็ดวันสิบวันผิวลื่น ผิว smooth ผิวใสออร่ารูขุมขนแบบเบียดอ่ะ ทุกคนจะได้ไปนะวันนี้ ทุกคนต้องลอง
มันเป็นสิ่งที่พวกเราให้ความสำคัญมาก ๆครับ
ใช่ค่ะทุกคนต้องลองจริง
product ที่ดีที่สุดในราคาที่ทุกคนจับต้องได้ แล้วก็ได้รับผลลัพธ์ที่วัดผลได้ด้วยครับ
ในฐานะเราเป็นดาราท่านหนึ่งเราฝากผลิตภัณฑ์ที่เราลงเอง
อ่า
จริง ๆ มันกลายเป็นว่า position ของผมกับพี่เมย์ในการทำแบรนด์เนี้ยมันมันกลับกันมากกว่าปกติเวลาทุกคนเห็นแบบว่าดารามา
ต้องพูดเยอะ
ต้องพูดเยอะๆแต่มันกลายเป็นว่าคนที่อยู่ข้างหน้า <laughs> คือพี่เมย์แล้วคนที่อยู่
สลับกัน
ข้างหลังอะคือผมมากกว่า
จริงจริง
เออ
อันนี้สลับกันจริงๆทำทุกอย่าง
เออ
ๆแต่ว่าก็ฝาก อ่ะนอกจาก
ครับ
ฝากหน่อยฝากหน่อย
ฝากหน่อยก็คือ Bioactive Plus นะคะ ตระกูล Concentrate Liquid นะคะ ผิวดีได้แค่ drop and drink นะคะ ต้องฝากทุกคนดูแลสุขภาพ ดูแลผิวของตัวเอง แล้วก็ดูแลแบบองค์รวมนะคะ ด้วยเอ่อ Bioactive Plus ฝากด้วยนะคะ
อ่ะ
นอกจากอ่านอกจากหุ้นส่วนธุรกิจแล้วมันมีหุ้นส่วนหัวใจ
ทางอื่นได้ไหมอ่า
ไอ้ก่อน
ทางจบทาง
เอาพี่เมย์เอาเอา
ฉันตอบก่อนเลย
ใจ
เอา
เออ
จริง ๆ ก็มีตอบไปบ้างแล้ว จริง ๆ เอาตรงๆ เป็น partner กันจริง ๆ เป็นหุ้นส่วนธุรกิจจริง ๆ ไม่ได้ไม่ได้เป็นไม่ได้คบกันไม่ได้เป็นแฟนกัน
เออ โอ้สบายใจ
เพราะว่าเห็นพี่เมย์ใส่นิ้วแหวนนิ้วนางอะไรอย่างนี้ด้วยก็เลย
อ่า
เธอฉันเปลี่ยนได้ปะ
ไม่รู้ว่ายังไงพี่เมย์
ฉันเปลี่ยนไม่ทัน ไม่ไม่ไม่คือมันไม่พอดี มันอาจจะผอมลง
อ๋อ
แล้วนิ้วขวาก็เลยใส่ได้ไม่พอดีก็เลยเอาฉันเปลี่ยนนิ้วขวาเลยทันทีเลยก็แล้ว
อะ
อ่ะแล้วเป็นไงบ้าง
เธอดีมากอ่ะ
กับข่าวที่ผ่านมามันเป็นยังไงบ้างกับจากความสัมพันธ์ของเรา
เออมันเพราะว่าหลายคนมันเชื่อไปแล้วอะไรอย่างเงี้ย
เอ
อยู่ด้วยกันอะไรอย่างเงี้ย
อ
คือ อ่ะงั้นผมตอบแล้วกันเพราะว่าพี่เมย์เขาก็โดนโดนแบบว่าพูดไปเยอะแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับเออ
เออ
ไม่มีอะไรเลยครับเป็น partner business partner ด้วยกันครับเป็นหุ้นส่วนทำธุรกิจด้วยกันไม่มีอะไรเกินเลยไปกว่านั้นครับแล้วก็ที่เห็นบอกว่ารูปที่มันจะเป็นประเด็นอะไรอย่างเงี้ยบอกว่า
เออเออ
นั่งใกล้ๆกันหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยคือผมเชื่อว่าคนที่ทำธุรกิจด้วยกันหรือว่าใครที่เริ่มธุรกิจสตาร์ทอัพอ่ะจะรู้เป็นอย่างดีเลยว่ามันมีปัญหาให้ต้องแก้ตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ยอย่างที่พี่เมย์บอกว่าบางทีข้าวมื้อแรกคือตอนสามสี่ทุ่มอะไรอย่างเงี้ยครับสภาพมันก็เลยบอกว่า ดูอดหลับอดนอนมันเลยเป็นอย่างที่เห็นตอนนั้นอะไรอย่างเงี้ยครับ
เออ
แล้วอย่างตลอดเวลาเวลามามีคนมาถามไหม
เยอะไหม
ถามเยอะมากเอาตรงๆนะพี่ตอนนี้ทุกคนคิดว่าเป็นแฟนกันหมดแล้ว
พี่ก็คิด
ต้องบอกว่าไม่ต้องใครเลยค่ะคนใกล้ตัวไม่กล้าถามเลยทุกคนคิดว่าเป็นแฟนกันเพราะเอาตรงๆมันสุมหัวด้วยกันบ่อยจะใช้คำนี้เลยอยู่ด้วยกันเยอะปีนึงอ่ะอยู่ด้วยกันเยอะมากจริงๆแล้วช่วงนึงอ่ะคือเมย์คุยกับจีว่าเฮ้ยถ้าทำแบบ
เออ
partner อยู่ต้องงดรับงานนะเพราะว่ามันต้องทำไม่งั้นคุณก็มาเป็นแค่ส่วนหนึ่งกันเฉยๆถ้าลุยก็ต้องลุยไปด้วยกันจริงๆทำ operation ด้วยกันทีนี้มันก็เลยสุมหัวกันเยอะคนก็เห็นอยู่ด้วยกันเยอะเราไม่สามารถไปตอบทุกคนได้หมดอ่ะพอมัน
เออ
แล้วต่างคนเอาตรงๆก็คือต่างคนต่างโสดพอโสดมันก็เลยมีประเด็น เพราะฉะนั้นแฟนคลับทุกคนนะคะ เดี๋ยวพี่จะดูแล
เรารู้สึกไงบ้างว่าหลายคนมองว่าถ้าคบกันจริงตามที่เป็นข่าวมาเขาก็จิ้นคู่เราก็อยากให้เปิดตัว
ต้องบอกว่า เธอตอบพี่สิ
อ้าวก็คุณ
เออกับเรา
เนี่ย
เจอกับเราฉันได้ยินอยู่
ยังไงยังไง
คือ
วิ่งจนแบบว่า
คือมันคือมันไม่มีอะไรเลยจริงๆจากใจหมายถึงว่า
แก้มแดง
คือถ้ามันมีก็จะบอกมีอะไรอย่างเงี้ย
บลัชออนมาสีแดงชมพู
แต่มันไม่มีจริงๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วเวลาพี่แซวอ่ะอันเนี้ยจากใจผมเลยอ่ะ
เออ
ผมผมก็เกรงใจพี่เมย์
เออ
ด้วยอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบว่าเกรงใจเด็กๆด้วยเพราะพี่เมย์ก็มีลูกอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็รู้สึกว่าโอเค ผมก็ไม่อยากจะให้เด็กๆต้องมาแบบว่าเห็นสิ่งนี้อะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าผมแบบไม่ว่าจะในฐานะเพื่อนหรือว่า business partner อย่างเงี้ยผมว่าผมเองก็มีส่วนต้องรับผิดชอบในสิ่งนี้เหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็ แล้วก็อยากรับผิดชอบถึงสิ่งที่จะตามมาก็เลยเกรงใจแค่นั้นเองไม่ได้มีอะไรเกินเลยครับ
ไม่งั้นจากระยะเวลารู้จักกันมาหนึ่งปี partner ที่มาร่วมหุ้นกันเป็นยังไงบ้างธุรกิจ
จริงๆต้องบอกว่า ก็ตบตีกันปกติ ก็มีบ้างเป็นเรื่องปกติก็แต่ภาพรวมก็ค่อนข้างโอเคเขาก็รับฟัง
ครับ
เขาก็ค่อนข้าง open ในในมุมของเราแล้วบางมุมเขาก็เป็น backup ที่ดีแล้วก็เมย์ว่ามันมันเป็นบางมุมเขาก็เรียกอะไรอ่ะ ก็เป็นมุมที่เราเราต้องระวังอันนี้เป็นคนเร็วไงเร็วมากอันนี้ใจเย็น พอเขาใจเย็นเขาก็จะดึงดึงเราไว้นิดนึงอย่างเช่นการลงทุนการนู่นคนนี้เท่านี้ก่อนไหมพี่เมย์อะไรอย่างเงี้ยก็จะแบบก็จะก็จะจะคุยกันตลอดเลย
จริงๆข้อดีของการมี partner ที่เรามีเป้าหมายที่เหมือนกันเลยอะค่ะมันมีข้อดียังไงบ้างคะ
ค่ะ
โหผมว่าอย่างแรกครับ
คือ
อ่า
ขอโทษครับ แค่จะบอกว่าอย่างแรกคือสนุก
<laughs> เอออ่ะสนุกสนุก
อย่างแรกคือมันสนุกมาก ๆ ที่ได้เจอคนที่มีความฝันไปใน โอเค เดี๋ยวผมพูดอย่างเงี้ยเดี๋ยวพี่จะจะนี่แค่จะบอกว่าโอเค
อ่ะไม่จิ้นไม่จิ้นอ่ะไปต่อไปต่อไปต่อ
ลองถอดลองถอดว่าผมเป็นผู้ชายแล้วพี่เมย์เป็นผู้หญิงนะลองแบบว่าเอาเรื่องเพศสภาพออกไปอ่ะมันแค่คนสองคนที่มีเป้าหมายเหมือนกันจะทำจะการทำสิ่งนี้มาก
ค่ะ
ๆ เลยอะพี่แล้วมันมันสนุกมันเป็น challenge ของชีวิตมากๆเลยแล้วเราอยากทำสิ่งนี้ให้สำเร็จเพราะว่าสิ่งเนี้ยมันมันจะตอบโจทย์แล้วมันจะช่วยเหลือ สุขภาพของคนที่จะได้รับการส่งต่อ Product Line อีกต่อไปเยอะมากแล้ว Product Line ทั้งปีนี้ที่กำลังจะปล่อยกับปีหน้า ผมเชื่อว่ามันจะแก้ปัญหาด้านสุขภาพได้อย่างยั่งยืนแล้วก็ดีมากๆในแบบที่ ในแบบที่เราไม่ต้องมานั่งทนว่าทำไมการดูแลสุขภาพมันเหนื่อยและน่าเบื่อจังอะแต่มันจะเป็นเรื่องสนุกแล้วเราทำได้ทุกวันแล้วสิ่งเนี้ยคือสิ่งที่ผม คุยกับพี่เมย์ตลอดเลยครับพี่แล้วมันมัน
คุยเยอะคุยเยอะตบตีกันเยอะค่ะ
ครับพี่ตบตี
ตก
อะ
กันเยอะ
เยอะ
จะ
อย่างตอนที่มันเป็นข่าวแล้วมันทำให้คนเข้าใจผิดไปตอนนั้นน่ะมันทำให้เรารู้สึกว่าเอ้ยมันมีผลต่อการวางตัวเวลาใกล้กันไหมอะไรอย่างเงี้ยเออ
อ่าไม่งั้นไม่งั้นขอถาม วางตัวลำบากหรือการคุยเข้าหากันไหม
อืมสำหรับสำหรับผม ผมไม่ได้คิดว่ามันเป็นอุปสรรคขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ยแต่อย่างที่บอกว่าผมเกรงใจพี่เมย์เพราะว่าอย่างที่ทุกคนรู้อะไรอย่างเงี้ยผมอย่างแก๊งเพื่อนๆพี่ๆผมอะไรอย่างเงี้ยแก๊งโฟคิงผมก็กอดทุกผมผมก็หอมแก้มทุกคนแฟนคลับผมก็แบบว่าใครมาเจอผมแล้วแบบหมดพลังผมก็แบบว่าโอเคกอดเติมพลังผมเป็นคน
เออ อ่า
skin touch อยู่แล้วเพราะผมรู้สึกว่า ผมรู้สึกว่าโลกใบเนี้ย เราทุกคนต้องเผชิญศึกหนักมากพออยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยครับดังนั้น ถ้าเราเป็นพลังที่ดีของใครได้ก็ตามผมอยากจะเติมเต็มพลังเหล่านั้นอะไรอย่างเงี้ยแต่ในขณะเดียวกันพอพอมันมีประเด็นเนี้ยอย่างที่บอกผมเกรงใจพี่เมย์เกรงใจเด็กๆจริงครับว่าถึงอย่างนั้นในการทำธุรกิจมันก็มันก็
ก็จริง ๆ ก็ไม่ได้ไม่ขนาดนั้น แต่ว่าก็ ก็เขาเรียกอะไรอะ เออ ก็มีคุยกันเยอะ เอาไง มันจะออกมาพูดเลยมันก็ เอ๊ะ มันยังไงวะอะไรอย่างเงี้ย
เออ
แต่ว่าแต่พูดตรงๆว่าถ้าจะสมมติว่าให้ไม่เป็นตัวเองไปเลยอะต้องไปอะไรก็รู้สึกมันยากไปไหมชีวิตอะไรเงี้ย
เออ
ก็ใช้ชีวิตปกตินี่แหละอะไรเงี้ย เพราะว่าบางครั้งอะคือพอเราเป็น owner อะค่ะ การที่เราทำงานหรือดึกๆไปไหนมาไหนอะมันเป็นมันเป็นเรื่องที่มันทำกันอยู่แล้ว หรือเดินทางไปต่างประเทศ ซึ่งหลังจากนี้ต้องบอกว่ามันจะไปบ่อยมาก มันจะไปบินเยอะเพราะมันจะมีเซ็นสัญญาหนุนนั่นนี่แล้วมันก็ต้องลงนามเขาเป็นกรรมการเหมือนกันก็ต้องลงนามกันทั้งคู่อะไรเงี้ยดังนั้นก็จะแบบ
มีภาพ
มีอะไรเกิดอะไรอย่างนี้ เพราะฉะนั้นทุกคนก็จะได้แบบ ไม่ต้องตกใจนะอะไรเงี้ย
ไม่งั้นไม่งั้นขออนุญาตถามพี่เมย์ในคำถามดาราแล้วกัน
ค่ะ
อนาคตมีโอกาสพัฒนาไหมครับ
เออ
ถามพี่เมย์ในคำถามดาราเราเป็นดาราเราอยู่สองคน
ค่ะค่ะ
ถามพี่เมย์ครับ
ถามพี่เมย์ถามพี่เมย์
เป็นคำถามดารา
ตอบได้ปะ
ตอบได้
เออ
คือผมว่าไม่มีโอกาสพัฒนา เลย เพราะว่าพี่เคยรู้จักใครมากเกินไปไหมครับ
โอ้โห
เรารู้จักเรารู้จักกันมากเกินไป
เอา
เออเออเออใช่ใช่
มันเป็นอย่างนั้น
แล้วพี่เมย์แล้วพี่เมย์ล่ะคะ
ยากเอาจริงๆ คือยากมากเลย เอาตรงๆ ถ้ามีอะไรก็คงไม่ปิด คือคุยกันอยู่แล้ว คือไม่ได้ปิดบังอยู่แล้ว เพราะว่ามันไม่ใช่เรื่องผิดอะไร แต่เมย์ว่ายาก เพราะว่า มันยากกันอะเออ ยากจริง
แต่เขาเป็นขวัญใจสาวๆกับทั้งประเทศทำไมสำหรับเรามันยากล่ะมันน่าจะทลายกำแพงได้ง่ายนะอะไรอย่างเงี้ย
ๆ ตอบยังไงดีวะ
พี่เมย์คิดว่าเขาหล่อไหมครับ
ทำ ก็หล่อนะ เขาก็หน้าตาดี เออ เขาก็เป็นคนหน้าตาดี
เขาบอกว่าคิดค่ะ
เอาเอาจริง
เออ
ๆ เลยป่ะครับพี่
ตอบไม่ถูก
คือ เรื่องสเปคอะมันเป็นเรื่องปัจเจกมาก การที่เราดูดีในสายตาคนคนหนึ่งอะไม่ได้แปลว่าเราจะดูดีในสายตาคนอีกคนหนึ่ง
เออ
เออ
ซึ่ง ซึ่งสิ่งที่พี่เมย์เพิ่งตอบพี่ว่าหล่ออะ
ค่ะ
นี่เป็นครั้งแรกที่ผมได้ยิน การบอกว่าก็ขอบคุณก็หมายถึงว่าเขาไม่เคยชมผมเลยอะไรอย่างเงี้ย
แปลว่าเราเขินหรอ
ทำไมพี่เมย์ไม่เคยบอกทำไมพี่เมย์ไม่เคยบอก
ไม่หมายถึงว่าอย่างที่ผมบอกอะ
ก็คนบอกกันทั้งประเทศป่ะ ใช่ ก็คือแบบ แล้วเอาตรงๆ ถ้า insight ตัวเองอะตัวเองไม่ได้เป็นคนมองคนที่หน้าตา
เออ
มองคนที่คนที่หล่อที่สุดคือคนที่ฉลาด สติ
แล้วเขาเป็นอย่างนั้นซึ่ง
จริง
แต่
ทั้งหมดในนั้นมีพี่จีหมด
แต่ แต่เขาฉลาดนะคะ
ๆ เขาก็ฉลาด
ก็เลยหล่อด้วยเลยเออ
เออ
อ่ะสุดท้ายแล้วขอพี่เมนอัปเดตเรื่อง
ค่ะ
เรื่องดิวนิดนึงเพราะมัน
เออตอนนี้มัน
โอเค
วันที่สิบห้าเออสิบห้ากรกฎาคมแล้วทุก
คืบหน้าไปถึงไหนแล้วคะ
โหล่าสุดก็คือเมื่อคืนเลย
อย่าง
ก็จริงๆแล้วเรามีการเจรจาทางที่ที่ศาลแล้วว่าจะตกลงกันแบบไหนก็เมย์คาดว่าควรจะต้องจบภายในเดือนนี้จริงๆแล้ว เพราะว่ามีการเจรจาที่ศาลแล้วว่าจะมีการแบ่งผ่อนชำระนะคะ มีการแบ่งผ่อนชำระก้อนหนึ่งแล้วมีพี่คนหนึ่งที่ทั้งเมย์และดิวเนี่ยก็รู้จักแล้วก็มาเรียกว่าการันตีให้ว่าถ้าเกิดว่ามีปัญหาก็จะรับผิดชอบให้ หมายความว่าเขาอาจจะให้เรามาครึ่งหนึ่งอ่ะเพราะตอนนี้มันเหลือสองชิ้น คือสร้อยบูการีกับกระเป๋า ซึ่งเขาอ่ะก็ตกลงกันว่าเออจะให้มาห้าล้าน เพื่อไปเคลียร์กับกับกับทางคนที่เอาไปจำนำซึ่งทั้งสองคนก็ agree ที่จะที่จะรับข้อตกลงนี้โดยที่มีพี่คนนี้มาเป็นตัวกลางในการช่วยการันตี
อืม อืม
ตอนนี้ก็เหลือแค่รอห้าล้านแรกมาชำระแล้วก็เซ็นสัญญาให้เขาได้มี ทางเดินอ่ะเขาก็คงสู้สุดใจ
เออ
คือสิ่งหนึ่งที่ก็ต้องยอมรับเขาเขาก็ไม่เคยหนีเนาะเขาก็ทำตลอดแต่ว่าเขาก็อาจจะยังไม่
อืม
เขาก็เขาก็พยายามบอกว่าเขาสู้เพื่อที่จะเอ่อมาคืนและให้ได้อะไรเงี้ยก็เมย์เองก็เปิดเจรจาคุยกับทางแบรนด์เนมมันนี่แล้วครั้งแรกเมื่อประมาณเอ่อสองสัปดาห์ที่ผ่านมาเพื่อคุยเองว่าเฮ้ยแบบอยากจบแล้วอยากได้ของคืนอะไรเงี้ยเพราะว่าเอาจริงๆเส้นบูการีเนี่ยมันเป็นเส้นที่เมย์รักสุดเลยซื้อตามน้องลิซ่าแล้วก็รักสุดแล้วมันก็ยังไม่ได้กลับมาสักทีเลย
แล้วได้คุยกับทางดิวโดยตรงไหมครับ
เพิ่งได้คุยเมื่อเมื่อสองวันที่ผ่านมา
เขาเป็นยังไงบ้างเขา
เขาก็เขียนมายาวมากว่าเขาพยายามอย่างที่สุด ที่จะ จัดการแล้วแก้ให้เร็วที่สุด แต่ว่าจริงๆอ่ะก็นัดกันไว้ว่าสิ้นเดือนนี้แหละ แต่เขาบอกขอยืดไปอีกสองสัปดาห์ว่าแบบเอออยากจะเอาให้จบเอาให้เสร็จให้ได้อะไรเงี้ย ซึ่งข้อดีก็คือมันมีอีกพี่คนนึงที่เขามาช่วยตรงนี้แหละ ก็น่าจะน่าจะก็เป็นคนที่น่าเชื่อถือทั้งคู่ก็รู้จัก
อ่า
พี่เมย์ได้
แสดงว่าก่อนสิ้นเดือนสิงหาเราจะได้ของคืน
ใช่ค่ะ คิดว่าคิดว่าน่าจะได้แล้วนะ
พี่เมย์ได้เห็นความพยายามของเขากับการออกมา live ออกมาหาลูกค้าต่างๆเองเป็นยังไงบ้างพี่เมย์
คือเมย์ว่าสิ่งหนึ่งก็คืออย่างที่บอกว่าเขาไม่เคยหลบหายตายจากหนีไปไหนเลย เขาก็ยังพยายามอาจจะช้าบ้างอะไรบ้างอะไรเงี้ยเขาก็คงคนเรามันไม่เหมือนกันอ่ะ มันก็คงมี way ในการเอ่อหาเงินที่แตกต่างกันคนเราถนัดแบบนี้แบบนั้น คือไม่อยากไปกดดันจนไม่มีทางเดินอ่ะ เอาตรงๆ เพราะว่าเมย์ว่าเขาก็สุดแล้วอ่ะ
อืม
สิ่งที่เขาต้องต้องได้รับเมย์ว่ามันก็สุดสุดนะ ดังนั้นก็คิดว่าน่าจะเป็น solution ที่ดีที่สุดตอนนี้ค่ะ
โอเค
จะได้จบ
อ่า
จะได้ไปทำอย่างอื่น
พี่เมย์สบายใจแล้วเนาะสบายใจ
เอาใจ สบายใจ
สบายใจ คือตอนนี้ move up ทำงานอย่างอื่นแล้ว
อ่าโอเคสาวๆทั้งประเทศก็สบายใจแล้วค่ะ
สาวๆทั้งประเทศสบายใจได้นะคะ
ขอบคุณค่ะ
ไม่ต้องกังวล
เรามาทวงคืนแซวเล่นค่ะแซวเล่น
พี่เมย์เป็นคู่จิ้นได้ไหมเป็นคู่จิ้นได้ไหมคะ
คู่จิ้นได้ไหมคู่จิ้นแปลว่าอะไรอ่ะ
เอาพี่เมย์
จิ้นจิ้นแต่ไม่ได้เป็นรายการ
อย่าเลย
อย่าเลยเป็นเป็น
ค่ะ
partner ธุรกิจ
ใช่
ดีแล้วให้จีเป็นคนสาธารณะต่อไป
อ่ะพี่พี่พี่เมย์พี่จีข้างหน้านะคะกล้องหน้านะคะ
ส่งเห็นเห็นใจเอฟ ซีเห็นใจแฟนคลับเขาเขาก็แบบ ยังไงยังไงบางคนก็แบบสนับสนุนบางคนก็ ฉันนี่กลายเป็นตาหน้าคนทุกคนละมันอะไรอย่างเงี้ยก็
อ่ะ
ที่จีโสดตอนนี้จีโสดยังไม่เคยเห็นใครนะเดี๋ยวถ้าเห็นแล้วจะบอก
สบายใจนะวันนี้ อ่าอ่ะงั้นพี่เมย์เป็น spy ให้ทีนะคะ
ได้เลย เดี๋ยวเป็น spy ให้เพราะว่าน่าจะไม่มีเวลาหายใจตอนเนี้ย
อ่าโอเคถ่ายรูปค่ะพี่
โอเคค่ะ
ให้ต้องให้
เดี๋ยวมองต้องไปโอเอ็กทีฟหน่อยนะคะ
ไปมุมนั้นเหมือนเดิมดีกว่าไปแบบติด
สวยค่ะ
ขออนุญาตมุมนี้นะคะ
ฝากแบรนด์ด้วยนะครับพี่ๆขอบคุณมากๆจริง
นะคะ
ๆ ที่สละเวลาเดินทางมาจากใจครับ
ลงไปค่ะ
พี่จียกมาขั้นหนึ่งโอเค
สี่นะครับ
นั่นแหละ
อ่ะสองท่านสายตาฝั่งนี้นะคะพี่พี่ตีคะพี่ตีกล้องนี้นะคะหนึ่งสองอีกทีนะคะหนึ่งสองขอบคุณมากค่ะ
ได้ผลมากเลยครับ